ตุงนักษัตรหรือตุงสิบสองราศี
ตุงสิบสองราศีนะเจ้า อันนี้น่าจะเป็นเทคนิคใหม่ จะบ่เหมือนตุงสิบสองราศีที่เราเคยหัน อันนี้มันมองเทคนิคแข็งแกร่งเป็นงานทรงเลยค่ะนี่แล้วหาเอามาประกอบรูปสัตว์มันจะเป็นต้องเป็นรูปสัตว์สิบสองราศีจ้ะและแต่จินตนาการของเราตัวนี้น่าจะเป็นวัฒนธรรมของในราชสำนักจีนเปิ้นเจ้าก็ทำมาเป็นพันๆปีแล้วนะคะ แล้วก็เอาไว้เล่นเล่นในราชสำนักอะค่ะ แล้วมันช่วยเรื่องฝึกสมอง คนเฒ่าอัลไซเมอร์ แล้วเผอิญว่าปีนี้เนี่ยมันเป็นปีมะโรงเจดีย์ประจำปีเฟื่องปีนี้นะคะก็คือเจดีย์วัดพระสิงห์ นี่นะคะหัวตุงก็จะตัดออกมาตรงเจดีย์หาวัดพระสิงห์นะเจ้า สมมติว่าไข่ปีก็เพิ่งพระธาตุพนมก็จะตัดตรงยาวๆขึ้นไปก็ได้นะเจ้า
ตุง เป็นภาษาถิ่นประจำภาคเหนือ แปลว่า ธงที่ใช้สำหรับแขวนในศิลปะล้านนา สามารถพบเห็นได้ในภาคเหนือของประเทศไทย โดยคนทางภาคเหนือจะนำตุงมาใช้เป็นเครื่องประดับหรือประกอบพิธีกรรมต่างๆ ทั้งทางศาสนา ประเพณี งานเทศกาล หรืองานเฉลิมฉลองต่างๆ ปีเปิ้ง หรือปีเกิดสิบสองราศี ใช้รูปสัตว์สิบสองนักษัตรแทนในรอบสิบสองปี โดยความเชื่อเรื่องนักษัตรนี้ ทั้งไทยและล้านนา ทราบมาจากระบบปฏิทินจีนโบราณ แต่ล้านนาเปลี่ยนปีไคจากเดิมนักษัตรหมูมาเป็นช้างแทน ซึ่งการนับปีเปิ้งจะเริ่มจากปีไจ๊นักษัตรหนู แล้วสิ้นสุดที่ปีไคนักษัตรช้าง ตุงสิบสองนักษัตรจะใช้ในงานช่วงปีใหม่ หรือที่ชาวล้านนาเรียกว่า ตุงปี๋ใหม่เมือง ใช้ถวายเป็นพุทธบูชา พร้อมกับเจดีย์ทรายในประเพณีปี๋ใหม่เมือง
ในทุกงานที่จะแจกเนี่ยจะมีแผ่นภาพแนะนำการทำวัสดุก็จะมีกระดาษเงินกระดาษทอง มีด้ายมีกรรไกรแล้วก็ไม้
ตัวอย่างของการทำตุงครั้งนี้ ใช้กระดาษสาสองแผ่นที่มีขนาดต่างกัน แผ่นที่สั้นกว่าขนาดประมาณ สามสิบคูณห้าสิบ เซนติเมตร ใช้ทำส่วนหัวของตุง โดยติดกระดาษสีทำเป็นภาพเจดีย์ และกระดาษสาแผ่นยาวกว่ามีขนาดประมาณ หกสิบคูณหนึ่งร้อย เซนติเมตร ส่วนนี้ติดกระดาษสีหรือกระดาษเงินกระดาษทองเป็นรูปสัตว์สิบสองราศี
ชุ่มอมน้ำเนาะน้อยหนึ่งแล้วก็นี่ค่ะเช็ดเช็ดที่กระดานทองเพราะว่าเพราะว่าเราเอากาวไปเปื้อนหน้าเปิ้นมาอันเปิ้นมนพอเปิ้นใส่แล้วเปิ้นจะงาม
ตัดขอบตุงให้เรียบร้อย นำไม้เสียบมาติดที่ด้านบนของตุง ติดเชือกหรือด้ายที่ปลายไม้เสียบ เพื่อใช้สำหรับแขวนตุง
โครงการวันนี้ก็ลุล่วงไปด้วยดีนะคะขอฝากท่านอาจารย์ไว้เลยเนาะถ้ามีโอกาสดีๆอย่างนี้นะคะขอเข้ามาในหมู่บ้านอย่างเป็นเจ้าทุกคนยินดีที่จะเข้าร่วมอบรมในครั้งต่อไปค่ะขอบคุณค่ะ